สวัสดีค่ะ พามาหาหน่อไม้อีกแล้วเด้อจ้ะ คุณแม่ปลา เย่าไปพูนเด้อจ้ะ ยอดเขาเด้อจ้ะ อันจังใดไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ไม่ได้กินดอกเอิญเสียมนะ เดี๋ยวหน่อไม้เอิญสิแล้วเนาะ เอามีดนี่ล่ะ โทษเด้อมืออาจสิบังแน่เด้อจ้ะ เอา เสียมมือบ่แม่นจ้ะ โอ้ใหญ่ๆขาวๆงามๆเลยจ้ะ อ่อนอ่อนเด้อจ้ะ สู้บัดนึง โอ้ บ่แม่นเพิ่นมีอีกบ่ นี่จ้ะ งามหลายมื้อนี่ เอิ้นสิให้เบิ่งอันนี้พูดน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นออกแน่จ้ะ หลายคักเด้ หัวจี้อันนี้ก็แม่นเด้นี่นอนหนึ่งนี่อยู่ลุ่มนี่ จุ่มจี้จุ่มจี้กันอยู่พูดน่ะโอ้ย หลายคักหลายแน่เนาะหน่อไม้แหม่ แต่ดูต้นสัตว์เนาะออกหลายคัก เอิ้นสิพาตัดยาวๆเลยเด้อจ้ะหลายคักเด้อ คุณน่ะอ่อนอ่อน เอิ้นขุดเอาอยู่ใต้ดินจ้ะ หลายคักหน่อไม้บนเขานี่จ้ะนี่จ้ะ งามหลายโอ้ย อนุญาตเด้อจ้ะเอิ้นใส่เสียมบ่คล่องจ้ะ งามงามเบิ่งแน่สะอ่อนน้ำเอิ้นบ่จ้ะ แมนเบิดเด้นี่ พุ่นน่ะมีแต่อ่อนๆจ้ะ เดี๋ยวเอิ้นเอากล้องขึ้นให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะเด้อทั้งเทิงหั่น ติดกันเนาะจ้ะ มีอีกหนอหนึ่งอยู่ในนี่แต่ว่า เอิ้นยังบ่เอาเพิ่นดอกเพิ่นน้อยอยู่จ้ะ เป็นตุมุตีเมะเป็นหน้าฮักหน้าสั่ง เอิ้นถ้าจะได้ฝึกกินเขาเมื่อเช้าแล้วล่ะจ้ะ งามหลาย เอิ้นไม่ได้กินเขาอัน เห็นกับเอิ้นมาเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อ เอากล้องขึ้นก่อน โอ้อ่อนหลายงามงาม อยู่ใต้ขี้ดินเด้อค่ะขุดเอาพุ่นนะ โอ้ย ไปตักคนลุกเนาะ แปดเก้าเนาะแม่มองเดียวนี่จ้ะ คนมาละอยู่มักได้นี่นอนนอนนอนจังสิ โอ้ย ขาก็บ่ งามหลายไหมจ้ะ โอ้อ่อนหลายหลาย โอ้ งาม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  พูดอ่ะ พอดีงาม เอิ้นใช้เบิ่งอันนี้ เนี่ย ดินแตกเขิบนี่อันนอใหม่เด้อจ้ะ นี่อีกทีนึงนี่ เพิ่นสิออกข้างนอกไปเป็นดินแตกเขิบบางเสียนบ่น่ะ เออไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะ เห็นบ่เนาะนี่จ้ะอันเอิ้นว่าดินแตกเขิบมาล่ะ เอิ้นคุดเนี่ย สามนอจ้ะ โอ้ย งามหลาย แคบไปบ่หือ มีดเอิ้นเด้ เอิ้นอัน โอ้ยอ่อนอ่อนแต่ว่าเพิ่นเลิกแล้วล่ะ เอิ้นคุดลงเพียงหัวเขาเลยแม่จ้ะ สามนอเด้นี่อยู่หมองนี่ หลายคักเด้อจ้ะอยู่บนเขานี่ เฮ้ย โอ้ย เป็นบ่ถนัดเสียมต้องขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ เสียดายหน่อไม้ก็เสียดายอยู่จ้ะ โอ้ นี่จ้ะ งามงามบักไง นี่แต่อ่อนๆเด้อจ้ะ โอ้ โอ้ ใหญ่หลายใหญ่หลาย งาม เนี่ยเดี๋ยวก่อนถัดมาเนี่ยก็มีอีกหนอหนึ่ง อันนี้เพิ่นก็อยู่ติดกันกับที่เอิ้นเอานี่ล่ะ หูเดียวกันนั่นล่ะจ้ะ ทั้งลุมผลยังมีอีกเด้แต่ว่าเอิ้นไว้ให้มันใหญ่ก่อนเนาะจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ ต้องใส่แห้งอีหลีเด้อจ้ะ หน่อไม้ภูเขานี่เหนื่อย แต่ว่าเพิ่นออกหลายอีหลีจ้ะออก เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่จ้ะ นี่แม่จ้าอีกหนึ่งตู้โมเดี๋ยวเอิญสิคุดแต่อีกเดี๋ยวเด้อ อ่อนอ่อนเด้อจ้ะ ขอเถิดเด้อมือเอิญอาจสิบังแม่เด้อจ้ะ โอ้ดังสุมาหนึ่ง อ่อนหลายจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ งามงามจ้ะงามคุณน่ะ เห็นบ่เนาะ <laughs> ขาวจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกจุหมู่หนึ่งเนาะจ้ะ โอ้ย อย่าไล่ตาเด้อจ้า นี่จ้ะ โอ้ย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  อย่าไล่ตาเด้อ นี่ หลายคักเด้ โอ้ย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  อัน กองเอิญเพิ่นกะสิซิงมองซิงมองแน่นอนจ้ะเนาะ อันเอิญใส่มีดน่ะเพิ่นออกดีจ้ะ บ่ฮู้เป็นหยังคือกันจ้ะ โอ้ย ใส่เสียมบ่ค่อยเก่งเด้อเอิญ เนาะจ้ะ โอ้ขาวเลย งามงาม อันที่เพิ่นเป็นอันโอ้ยโอ้ยกองสัน ที่เป็นห้อยดุดห้อยหยังนี่หมูป่าเด้อจ้ะ เออ เพิ่นก็หากินคือกันนะคะ เอิ้นกับเพิ่นนี่อันหาหน่อไม้คู่กันจ้ะ คนบ่มีไปหาดอกเอิ้นหาอยู่ผู้เดียว กับหมูป่าจ้ะ หลายคัก โอ้ย ติดหยังเนาะ อุ้ย เสียมกะบ่ค่อยเข้าดอกจ้ะ ใหญ่เด้ ขาวจั๊วะ ขุดเอาอยู่ในดินพุ้น งามหลาย อึบ อึบ โอ้ย ไปเฮ็ดอีหยังก็ได้อึบเนาะจ้ะ โอ้ย ใหญ่ นี่ล่ะ มันเมื่อยจังซี่ล่ะ ขึ้นเขาบ่อยากขึ้นปานใดเมื่อย ใหญ่คักเด้อค่ะ ขาวๆ จั๊วะๆ นี่จ้ะ หน่อไม้กอเดียวเด้นี่ นี่แหละ เอิ้นขุดเอาอยู่หม่องนี่ เอิ้นถมเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะ กอนี่แล้วจ้ะ งามหลายเนาะจ้ะเนาะ อัน โอ้ย สุบันนึงวันนี้แม่ โอ้ย อ่อนหลายจ้ะ ออกสามหน่อติดกัน จ้ะ หน่อนี่อาจสิบ่เห็นหลายเด้อจ้ะ เอิ้นขยับกล้องบ่ได้จ้ะ เพิ่นบ่มีหม่องตั้ง เพิ่นออกสามหน่อจ้ะ ติดกันอยู่นี่ นี่ เฮ้ย ไปจ้ะ โอ้ อ่อนคัก เพิ่นติดอันตอทั้งเทิงเนาะจ้ะ อ่อนหลายจ้ะ โอ้ย งาม ขี้ดิน นี่จ้ะ งามงาม เอิ้นว่าสิพอแล้วเด้เนี่ย ได้หลายเต็มถังแล้วเนาะ เอิ้นต้องหิ้วลงไปอีกเด้ ย่างขึ้นมาบนเขาเด้มื้อนี้ หลายคักหน่อไม้นี่ อันตุมุตุมิ อันมาลายูมาคันหลาย เป็น 10 กว่าหน่อ จุ่มใดจุ่มใดงามหลาย อันจั่งใดไปเบิ่งอันหน่อไม้กันเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่แหม งามบ่ ทั้งลุ่มเพิ่นก็เป็นเนาะ ขาวๆ ยาวๆ อันที่เอิ้นอันขุดเอาเนาะ ทั้งเทิงนี่ก็หน่อน้อยๆ เพิ่นนำ จั่งใดคลิปนี้เอิ้นก็จะไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ฮ้อนฮ้อนแดดมื้อนี้แหมจ้ะ เอิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำแหน่เด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะที่เมตตาเอิ้น อันเอิ้นมาตั้งแต่ไกลโพพุ้นเด้นี่ มื้อนี้มาตี 5 ครึ่งเนาะ มาไกลจ้ะ เอิ้นปั่นจักรยานมาเนาะจ้ะ จั่งใดคลิปนี้เอิ้นก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อที่เมตตาเด้อ สวัสดีค่ะ